สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า มื้อนี้แววสิมาลองลดโคกทุเรียนลงนะคะแล้วก็ให้มันเป็นเริ่มน้อยนึงเนาะ รุ่นนี้ต้นนี้สิเป็นรุ่นเก่าที่แววปลูกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ปลูกค่ะก็คือ เฮ็ดโคกสูงแล้วก็เฮ็ดเป็นก้นกะเฮ็ดเป็นก้นกะละมังนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ ยอดมันบ่ไปไสมาไสจ้ะพี่น้อง ยอดมันสิยอดมันสิบ่กางออกด้านข้าง ยอดมันสิบ่กางออกด้านข้างนะคะ ยอดเขาสิพยายามชันขึ้นข้างบนนำกันทั้งหมดเลยนี่ แล้วก็ เอ่อ ยอดเล็กลงแต่ว่าแต่ว่าที่สิมาแก้ไขก็คือว่า ยอดมันชันขึ้นด้านข้างบนนำกันเบิดนั่นแหละคือมันบ่ตีออกด้านข้าง ก็บ่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอิหยังนะคะมันอาจสิเกี่ยวกับระบบรากนั่นแหละเนาะเกี่ยวกับระบบราก รากมันอาจสิบ่แพร่ขยายออกมา ข้างนอกมันอาจสิวนอยู่ในเบ้าถุงมันน่ะ แววก็เลยสิ มาลองเอ่อ รื้อระบบโคนหรือว่าถากให้มันต่ำแล้วก็เป็น เริ่มลงจักหน่อยพี่น้อง บ่รู้ว่ามันสิแก้ไขได้บ่ แต่ว่ายอดก็แตกดีดีจ้ะยอดแตกดีอยู่เพียงแต่ว่า ในการแตกของมันมันสิมันสิ ชี้ขึ้นข้างบนนำกันหมด เนาะเดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้องว่า เอ่อหลังจากที่แก้ไขแล้วมันสิเป็นจั่งใดต้นนี้ ส่วนต้นพูนที่เคยว่ามีปัญหาพู้นนะครับพู้น แววกะเอ่อ <coughs> ปรากฏว่า แววเอาดินมาเสริมตั้งแต่เมื่อ สามสี่ เดือน ก่อนหน้านั้น คือเห็นรากมันโผล่เนี่ยเห็นรากมันลอยก็เลยเอา เอาดินมาเสริมเสริมบางๆนึงปรากฏว่ามันที่มันเหลืองขึ้นใบใหม่ขึ้น ตอนนี้แววกะ ได้ไอ้ได้เอาดินอันนั้นออกจากโคนมันแล้ว แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นเริ่มแหลมลงปรากฏว่า <coughs> จากที่มันเหลืองๆแล้วก็ใบบ่เขียวใบบ่มันตอนนี้ใบเริ่มมัน เริ่มมียอดอ่อนแตก ก็เลยสิลองมาเฮ็ดกับต้นนี้ลองเบิ่งจ้ะนี่ เนาะ มาเริ่มกันเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย เอา โอ้ยรอบแรกก็ถือท่อซะแล้วพี่น้อง แววสิเอาหญ้าออกก่อนนะคะจังสิเห็นโคกมันเนาะ แล้วก็ สิได้เก็บหญ้าไว้ถ้าเฮ็ดอัน ไว้ถ้า โค้มโค้นเขาอีก โอ้ยเข่าก็ได้ เข่าเริ่มถอกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หากว่าท่านได้แก่ดอก คันหาแก่เราก็มาเกี่ยวซอยในเด้อผู้ใดว่าง สิแบ่งไปกิน น้าก็เฮ็ดบ่หลายดอกจ้ะ เฮ็ดพอได้กินต่างบ่ได้ซื้อ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นน้ำหยังคือกันเด้พี่น้อง อันนี้คิดเอาเด้ว่ามันเป็นน้ำอัน ว่าอันมันเป็นน้ำก้นกะละมังเกินไปก็เลย ที่เฮ็ดให้ยอดมัน ชี้ขึ้นข้างบนอย่างเดียวมันบ่แตกออกด้านข้าง ยอดเขาก็แตกดีอยู่จ้ะ <coughs> โทษจ้ะ <coughs> เพียงแต่ว่า เขาสิมัก อันชี้ขึ้นข้างบนนะ ก็เลยสิมาลดอัน ให้มันเขาเป็นเริ่มลงคักกว่าเก่าให้น้ำมันอันให้น้ำมัน เวลาเขาลดลงไปให้น้ำมันไหลออกเร็วกว่าเก่าก็สั่นเถอะไป เพราะว่าเห็นจากต้นทั้งผลละมา ที่แก้ไขแล้ว เออแต่ว่าอาการมันก็บ่คือกันคือว่าหรอวะเนาะ ต้นนั่นก็คือ เอ่อเอาดินกบโคนมันสูงเกิน แล้วก็เฮ็ดให้ใบใหม่ แต่ต้นนี้ใบบ่ได้ใหม่เด้จ้ะ เพียงแต่ว่า <laughs> ยอดมัน ชี้ขึ้นข้างบน ทุกยอดเลย มันสิสั้นขึ้นข้างบนทั้งหมด เอาอาการคือคนละอาการเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือสิใช้วิธีแก้แบบเดียวกันเนาะ บ่รู้ล่ะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกล่ะจ้ะ แต่ว่าก็แก้ไปก่อน ลองเฮ็ดไปก่อนหาหาวิธีไปก่อน ตายกับหามาปลูกไม้ซั่นตัว ตัวนี้ซื้อรุ่นราคาอัน ตัวนี้ซื้อรุ่นราคาสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าเพิ่นลดให้สองร้อยเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ไปไสมาไสอีกล่ะ ก็เลยได้ตัดสินใจเฮ็ด นี่ แววสิลดโคก แววสิลดอัน แววสิโกยดินของเขาออกจักหน่อยนึงเด้อจ้ะนี่ แววสิโกยดินบริเวณโคนเขานี่ออกจักหน่อย เพื่อที่สิให้มันต่ำลงเนาะ เพื่อที่ให้เพื่อที่สิให้เห็นรากมันโผล่ขึ้นคือเก่าหั่นแหละว่าง่ายๆ เอาเฮ็ดไปก็เมื่อยไปจ้ะ <laughs> เกษตรกรจำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดร้านเสริมสวยกะ ไปบ่รอดแล้ว ก็เลยต้องกลับมาเป็นเกษตรกร ก็สิระวังหน่อยนึงล่ะจ้ะ นี่นี่นี่ อืม มีความรู้สึกว่ามันสูงไปหน่อยนึงอีหลีล่ะจ้ะ ตายกระปุกไม่คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใดได้ล่ะ ในเมื่อบ่ไปใส่มาใส่ลายก็ได้ รื้อแบบโหดๆไปเลย เออ หาก หากบ่เห็นนะพี่น้อง ราก รากเห็นอยู่แต่ว่าน้อยมาก เอาละเห็นแล้ว รากหนึ่ง โอ้ รากใหญ่ด้วย เออ สรุปแล้วก็คือ คือจังว่าหั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า หากเขาวนอยู่กับที่ หากวนอยู่กับที่ แล้วก็หากบางส่วนชี้ขึ้นพร้อมเด้พี่น้อง อื้อ คือแปลกๆ เอ้า บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าชอบรากร้อยกะ เอาร้อยแบบสะใจไปเลย เอาพอแล้วล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> อืม อืม ได้เริ่มพอแล้วจ้ะพี่น้อง ได้รากร้อยพอแล้วพร้อม บัดนี้แววกะสิ ถากด้านข้างเขานี่ลงจักน้อยบัดนี้ น้ำเขาตรงนั้นมันสิได้สูงกว่าหมู่คักๆ สูงกว่าหมู่หลายๆ เวลานั้นน้ำมันก็สิได้ไหล โอ้ย ก็คือจังที่บอก คือตอนแรกๆหั่นล่ะ คือจังคลิปที่ผ่านมาน่ะพี่น้องจ๋า บ้านแววมันเป็น มันเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะ เสร็จแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ น้ำน้อย บ่จำเป็นต้องเฮ็ดโคกสูง คือทั้งที่ เพิ่นน้ำหลายๆนะ คือทั้งที่เพิ่นฝนตกหลายๆนะ นี่ ก็สิได้ประมาณนี้จ้า <coughs> พอแล้วละบาดนี่สูงละ บัดนี้แววก็สิไปเอา ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดมาโรยจักหน่อย โอ้ยย่างสักนี่จะซื้อกับเมื่อยละบาท เมื่อวานนี่ก็มาแก้ไป สี่หาหลุมจ้ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิมาแก้ ต้นเดียวนี่ละวะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดจ้ะนี่ เห็นปะ อันนี้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด อันนี้อินทรีย์ เคมีหกสามสาม อันปุ๋ยขี้ข้างขาวเพิ่น เอา อันนั้นไปใส่ล่ะ ปุ๋ยขี้ไก่นี่ ของหมอดินมั้งคะนี่จำยี่ห้อเพิ่นบ่ได้ ซื้ออยู่ตลาดบ้านหัน ร้านกินดาพร ปุ๋ยขี้ไก่นี่อันคลิปหลายๆอาจารย์เพิ่นบอกว่า ถ้าเป็นน้าดินทรายอะจ้ะ ถ้าเป็นดินทรายน่ะเนาะ ให้ขยันใส่ เพราะว่าดินทรายมันสีอัน มันสิแน่นเร็วว่าซั่นว่า ตามด้วยอันอินทรีย์เคมีอีกจักน้อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแววได้สะหน้าดินเขาออกไปเบิดแล้ว ใส่บ่หลายดอกใส่จากกำมือหนึ่ง ค่อยเขาได้หาอาหารกิน เรียบร้อยแล้วจ้ะเอาแล้วก็สิเอาฟาง ฟางพวกเก้าแววนั่นละ มากบบัดนี้ ทั้งอื่นหนาวไปเนาะ ชุมแพคือบ่หนาว ฮ้อนฮ้อน รอดรอดเด้อรอดรอดเด้อ อุตส่าห์เพี้ยนเอาคักปานเนี่ย <laughs> ให้มันได้กินได้อย่าให้อยากอายเด้อ อย่าให้อายออกสื่อเด้อ หลังจากคุ้มเสร็จเราก็จะไปหดน้ำจ้ะบัดนี้ หดน้ำชุ่มๆ ให้ปุ๋ยให้หยังเขาละลายเนาะ ก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหดน้ำก้อนบาทนี่ เดี๋ยวจะได้เอาปุ๋ยไปใส่พวกพุ่นพร้อมพวกที่ ลื้อมือวานนี่พร้อม อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทเลยจ้ะเด้อ รอลุ่นซอยกันเด้อพี่น้อง ว่า สิได้ปลูกไหมหรือสิ หรือมันสิงามขึ้นหรือมันสิต่างเก่าเนาะ โอเคจ้าสวัสดีค่ะ